สวัสดีครับทุกท่านกลับพบกับผม Baronny นะครับและ World of Tanks เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะคลิปนี้เราจะมาเล่นคันนี้กันเลยครับ M12 นะครับ Tank ไม่ใช่ SPG NAS Tier 7นะครับสัญชาติอเมริกานะครับผมถ้า เพื่อนๆที่ติดตามช่องผมมาได้ระยะหนึ่งเนี่ยจะรู้ว่าผมไม่ค่อยชอบ SPG เท่าไหร่นะครับไม่ชอบทั้งเจอแล้วก็ทั้งเล่นด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันว่ามันเป็นยังไงนะครับกับ M12 คันนี้นะ โอเคและก่อนที่เราจะไปเล่นกันครับเช่นเคยผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมคลิป World of Tanks ของผมนะครับถ้าชอบยังไงก็ ไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะ โอเค ไปลงสนามรบกันเลยครับผม โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยกับ M12 นะครับ แหม เฮ้ย แค่เห็นก็เหนื่อยละ ที่ผมไม่ชอบเล่น SPG นะเพราะว่ามันยังไงอะผมว่าเป็นรถถังที่เล่นค่อนข้าง แต่จะว่ายากไหมมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ แต่มันน่าเบื่อครับสไตล์การเล่นมันไม่ถูกกับผมอะ หลายๆคนอาจจะรู้นะผมชอบเล่นรถถังหนักมากๆนะครับแล้วรถถังหนักกับ SPG มันคนละแนวเลยนะ เช่นเดียวกับรถถังเบานะครับที่ผมคิดว่ามันก็เล่นยากเหมือนกันนะครับมันไม่ใช่สไตล์ผมนะ Leopard ครับ ถ้าโดนเฉียวๆก็น่าจะตายแต่ว่า ไม่อยากเสี่ยงอะ รอเขานิ่งๆก่อนนะครับ เอ้ยอย่าไปหลบดีโอ้โหโดนปืนกล เกือบตายครับผม รอดูคันข้างหลังดีกว่าเฮ้ยนั่นไง หายไปแล้ว เฮ้ย ออกมานั่นแหละโดนโอ้โหเฉียวครับ เฉียวไกลไปหน่อยถ้าเฉียวใกล้กว่านี้น่าจะตายนะ เพราะ Leopard มัน tier ต่ำนะครับแล้วก็เป็นรถถังเบาอ่ะ แล้วคือแบบ มาลิงในเมืองนี่แบบหมดโอกาสยิงอ่ะ ด่านที่เป็นเมืองกับ SPG เนี่ยเป็นของที่ แสลงกันมากเลยครับ คือเพื่อนผมเนี่ยมันชอบเล่น SPG ไงแล้วเวลาเราประตูนไปด้วยกันนะครับพอได้ด่านเมืองปุ๊บเนี่ยมันจะบ่นอย่างเดียวเลย แต่พอมาเล่นเองเนี่ยก็ได้ดูว่ามัน ก็น่าจะหัวเสียเหมือนกันแหละเพราะมันยิงยากครับหามุมยิงยากมากๆนะด่านที่เป็นเมืองอะ IS ตรงนี้จะออกมาให้ยิงไหม ไม่น่านะ เฮ้ยออกมาแล้วครับออกมาแล้ว โถถอยไปแล้ว ยากครับ ถึง splash damage นะครับมันก็ไม่น่าจะเข้า IS นะเพราะเป็นรถถังหนักนะครับ ในเมืองหาจุดยิงยากมากครับออกไป ตรงนี้ดีกว่า น่า จะยิงได้นะ เนี่ยมีรถถังที่แบบนุ่มๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวรอ reload แป๊บนะครับ อู้ตายไปหนึ่ง เอาT25แล้วกัน ตรงนี้ครับ เอ้ยอุ้ยโดนโอเค เยี่ยม นึกว่าไม่โดนครับ แต่T25โดนแค่เฉียวๆก็ตายครับเพราะว่าเป็นรถถังที่แบบเปิดประทุนนะครับมันไม่ทนต่อ SPG อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวรอดู T34 ครับ เฮ้ยเพื่อนเราอ้อมแล้ว เฮ้ยจะโหลดเสร็จแล้ว แป๊บนึง อยู่นิ่งอยู่นิ่ง นิ่งนิ่ง เอ้า โดน โดนนั่นแหละเยี่ยม แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผม ดูจาก minimap เหมือนบ้านเราจะแตกครับ หนีเพื่อนหนี หนี IS มาแล้วนะครับการเป็น SPG ต้องระวังด้วยนะว่าบ้านแตกหรือไม่แตกนะครับ คือต้องจับตาดู minimap ตลอดเวลาบางครั้งอาจจะโดนพวก scout นะครับรถถังเบารถถังกลางแอบมาหลอยยิงตายก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องเป็นข้อควรระวังของผู้ที่ ฝึกเล่น SPG นะครับ อย่างผมเนี่ยแหละ นะ ตอนนี้วิ่งนะวิ่งอย่างเดียวครับดีที่มันเป็นรถถังหนักนะที่มา แต่ไม่รู้ว่าคันอื่นๆเขาอยู่ที่ไหนอะดิ โอ้รู้สึกทีมเรานะครับดันไป บ้านเขา3คันเลยนะครับอาจจะชนะก็ได้นะ แต่ไม่แน่ครับเหลือพอๆกัน IS ดันมาวะ เดี๋ยวผมหาจุดยืนเหมาะๆนะครับแล้วผมจะยิง IS แล้วกัน เขาน่าจะดันมาที่บ้านเราหรือเปล่า ถ้าดันมาผมจะได้จอดยิงกันบ้านให้ มา IS นิ่งๆนิ่งๆโหเป้ามันหุบช้ามากครับคันนี้ หายไปแล้วด้วย เวรกรรมงั้นเดี๋ยวเฮ้ยทางนี้เยอะแยะเลยครับเขามากันบ้านนะครับเขาไม่ได้ดันฐานเรา เพราะฉะนั้นเราคงต้อง MC ครับ โอเคตาย อู้ KV2 ครับคันนี้แหละน่าจะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเขาจะหลบตรงนี้แน่นอนนะ หาย นั่นแหละ นะครับรถถังหนักเนี่ยเป็นเป้าหมายสำคัญของเราเลยนะรถถังไม่ใช่รถถังหนักรถถังอืดๆอะนะครับ พวก TD บางคันที่อื่นๆเนี่ย SPG ก็น่าจะยิงได้นะโอ้เขามากันบ้านครับ SU 100Y แย่ละ แย่ละ จะช่วยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยแต่เราจะแคปได้แล้วครับ อย่าออกไปยิงนะเดี๋ยวเรายิงให้อย่า เดี๋ยวโดนยิงนั่นน่ะอุ้ยอุ้ยแคปเสร็จก่อนครับยิงสวนไปอุ้ยโดนนั่นน่ะโดน โอเค GG ฮะ มาครับผมตาที่2ครับกับ M12 นะครับผม ด่านนี้โอเคกว่าด่านที่แล้วเพราะว่าเป็นเขาเรียกอะไรโล่งๆอ่ะ นะถ้าผมเล่นรถคันอื่นผมจะไม่ชอบด่านโล่งๆนะครับแต่เมื่อเราเล่น SPG ความโล่งคือ คู่หูของเราฮะ หาเหยื่อเลยครับตอนนี้ Type 64 นะครับเฮ้ย นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆเสียดายฮะ Type 64 น่าจะโดนทีเดียวตายนะ เฮ้ยถอยมา ไม่ยอมถอยเว้ย SU 150 เข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ย ยักษ์แพนเทอร์ครับ ยักษ์แพนเทอร์อุ้ยนิ่งๆ แบบนั้นแหละ โอ้ yeah what โคตรดีใจ ผมไม่ค่อยได้ยิงใครนัดเดียวตายนะครับนี่ คันแรกเลยนะคันแรกที่โดนนัดเดียวตายนะครับตั้งแต่ผมเล่นM12 มาเนี่ยนะครับโอ้โห โชคร้ายมากที่โดนผมยิงตายนัดเดียว เอาเว้ยเอาเว้ยมีกำลังใจฮะมีกำลังใจละตอนนี้ มารอโหลดแป๊บ คันนี้เอาตายก่อนครับ อุ้ยอยู่กัน3คัน เขาไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้3อ๋อโดนคันเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร โหเสียดายอ่ะถ้าลงกลางเมื่อกี้3คันอาจจะแบบสุดติ่งมากนะครับ ดันไป ออกเฉียงนะก็โอเคอะโอเคละผม ฟินมากตานี้ที่ยิง ยักษ์แพนเทอร์นัดเดียวตาย ฟินละครับฟินละ น่าจะชนะนะตานี้ไม่น่ามีปัญหาครับ ทีมเราดันแบบทะลุทะลวงมาก นี่ไงอุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยว เอาทีเงี้ยถอยโอ้โห ตกก่อนด้วยครับกระสุนตกก่อนไม่โดนนะ ตรงนี้ ตรงนี้น่า จะยิงไม่ได้นะ อี25ยิงยากแต่มี เฮ้ย SPG ครับ SPG ไม่ขยับด้วย เดี๋ยวนะ ผมยิงตรงนี้แหละน่าจะเขาน่านั่นอ่ะเขาไม่ขยับนะครับ รอเป้าหุดแป๊บ หายครับหายครับนี่แหละคือการเคาน์เตอร์ SPG นะครับอีก2คันแต่ว่า ผมคงโหลดไม่ทันแล้วมั้ง ถึงยังไงก็ยิงยากครับถึงโหลดทันผมก็ไม่กล้ายิงนะกลัวโดนเพื่อนตาย โอเคครับผมเจอกันตาหน้าฮะ มาครับผมมาต่อกันเลย นะครับด่านแซริเวอร์โอเคมากด่านนี้โล่งครับโล่งสุดๆสวรรค์ของ SPG จริงๆฮะด่านนี้ สำหรับการเป็น SPG เนี่ยผมไม่ค่อยแคร์นะว่าจะได้เป็น top tier หรือว่าเป็น tier ต่ำที่สุดยังไงนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้เข้าไปบวกกับใครอยู่แล้วนะครับ แต่ที่ผมไม่ค่อยอยากเป็นคือ top tier SPG นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกมันสำหรับผมนะรู้สึกว่าผมอะช่วยทีมไม่ได้มากถ้าผมเป็น top tier นะครับ ก็เลยอยากเป็นแบบ tier รองแบบนี้มากกว่านะครับ บ้านตัวนี้พังเป็นสัญลักษณ์ว่ากำลังมีคนเคลื่อนพลมา แต่ไม่ยิงแล้วกัน ทางนี้ดีกว่าฮะ เยอะแยะเลยครับ คันนี้ฮะ คันบักเอฟเอ้าอย่าเพิ่งหายดิ โหทิปตอนเป้าใหญ่ๆมันอยู่กันจัง สเกลไม่ค่อยอยากยิงนะเพราะมันยิงโดนยากนะครับ ฮู้ King of the Hill ครับ คิดว่าเป็นราชาเหรอ ราชาเหรอ หืมโอ้ย ไม่โดนวะ reload เลยครับอย่างนี้ หายครับผม ยักษ์แพนเตอร์ หาเป้าหมายอื่นต่อฮะ เนี่ยคันนี้มันใหญ่มากอ่ะ โอ้โหอ่ะ โอ้โหหรือโอนี้ โอนี้ ถอยมา อยู่อย่างนั้นก็ได้ ขอแป๊บ ขอแป๊บ น่าจะ ต้อง โอ้พระเจ้าจอร์จ อยากจะร้องไห้เป็นภาษารัสเซีย อะไรวะ เป้าใหญ่มาก แต่ก็ ยังอุตส่าห์ไปโดนสิ่งกีดขวางอีกนะ เฮ้ย อ้าวเขาลงไปในน้ำแล้ว ค่อยๆค่อยๆเฮ้ย เฮ้ย นิ่งๆนิ่งๆ เฮ้ย อย่าขยับ นิ่งๆครับ นิ่งๆนะ ผมยังไม่กล้ายิง อ่ะ เอาไป1เม็ด โดนครับ โดนฮะ พื้นไม่แตกครับ แต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ดูจากเลือดที่ลด แต่ไม่แน่ใจว่าเข้าเท่าไหร่นะครับ IS3 เรา แฟลงครับ ด้านหลัง ยังไง อย่างไรฮะ อย่างไร อุ้ย ไม่น่าจะเป็นปัญหาครับ โอนี้ หาคันนี้ต่อเลย รอนะ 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 ไอ้ยาหาย เอาพวกมันขึ้นจอพลทหารเอาพวกมันขึ้นจอ ผมจะรอยิงไอ้พวกแบบรถถังหนักอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับ ค่อยไปเก็บรถถังเบา ไอ้ยา แต่ทีมเรารู้สึกจะหายไปทีละคนทีละคนสองคนนะ เฮ้ยเฮ้ย พอมาเล็งใครคนนั้นก็หายไปอะ อะไรวะ เฮ้ย MX ครับ นั่นแหละ นั่นแหละ เต็มเต็มครับ 400 ครับ สะใจ รถถังกลางนะก็เลยโดนแรงค่อนข้างแรงนะครับ ไอ้พวกนี้ยังไง อย่าคิดว่าจะรอดสายตาเราไปได้ฮะ เราตาเหี่ยว ล้อพังครับล้อพังแบบนี้ blind แล้วกัน blind shot ฮะYeah fuck yeah <laughs> สะใจ ถ้าล้อพังก็การันตีว่าเขาอยู่ที่เดิมนะครับ ไอ้รถถังเบาที่อยู่ในตรงนี้ ไม่ใช่รถถังเบารถถังกลาง รอพี่โหลดแป๊บน้องมา อยู่อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ แบบนั้นแหละครับ นั่นแหละครับโอ้โหเยี่ยมผลงานดีผลงานเด่นครับผม ต่อเลยหาศัตรูมาให้เรายิงเรื่อยๆนะ ไม่รู้ว่า SPG เนี่ยมัน ใส่เครื่องช่วยโหลดได้หรือเปล่าไม่ใช่เครื่องช่วยโหลดเครื่องช่วยเล็งอะตัวช่วยเล็งที่ทำให้ เวลาในการเล็งเร็วขึ้นได้หรือเปล่านะครับต้องออกไปดูล่างร้านค้านะถ้าได้ก็ดีเลย นี่ฮะ Panther ครับ 8.8 อยู่นิ่งๆจ้าเอ้า โอ้ขยับไปแล้วครับดูจากต้นไม้ที่ร่มนะ เฮ้ย อยู่นี่ ไม่ขยับด้วย เจ้าเสือน้อยโดนไปครับ350กว่าฮะ ไอ้ยาทำไมทีมเราถึง เหมือนจะแพ้แล้วล่ะ สักพักหนึ่งที่ผ่านมายังเหมือนจะชนะอยู่เลยอะ แต่เราเป็นทีม defense ฮะ ถ้ายันอยู่อีก2นาทีก็ชนะนะ MXCDC ไม่เข็ดใช่ไหมเพื่อน เอ้าเพื่อนเราตายครับผม นิ่งๆเฮ้ยมีโอกาสฆ่าได้เนี่ย โอ้โหนิดเดียว สวยละผมลืมมองว่า ด้านซ้ายของผมเนี่ยโล่งแล้วนะครับ ไม่มีใครคอยกันแล้วแต่ว่า ผมว่าหนีไม่ทัน ไม่มีที่ให้หนีละคนเหลือน้อยมากนะครับ หนีไปก็โดนพวกนี้ยิงตายอยู่ดีฮะตั้งป้อมยิงสู้ไปเลยดีกว่านะครับ สกอร์เปียนครับ นิ่งๆเพื่อน แบบนั้นแหละ อ้ายโอ้โห เนี่ย ชีวิตจุดจบของเราฮะ เฮ้ยมันหนีไม่ได้แล้วต้องป้อมยิงอย่างเดียวนะครับ โอเคน่าจะ1นาทีนะน่าจะแพ้นะ เขาตีวงแล้วครับ เหลือ SPG กับ Tiger 2 นะครับ อ๋อ Tiger 2 ตายจบแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันตาหน้าฮะตานี้แพ้ครับผม มาครับผม ตานี้ เราก็ได้ด่านโล่งๆอีกแล้วนะครับ โอ้โหแต่รู้สึกจะมี tier 9ด้วยนะแต่อย่างที่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมไม่ค่อยซีเรียสกับการเป็น tier ต่ำๆอยู่แล้วนะถ้าแบบเป็นรถถังหนักแล้วได้เป็นอย่างเงี้ย tier 7แล้วไปเจอ tier 9นี่อันนี้น่าจะต้องร้องอยู่งองแงอยู่นะครับแต่ว่า SPG ไม่เป็นไรฮะ ซุ่มยิงอย่างเดียวอุ้ยนั่น SPG เขา TW Tiger ครับแต่ผมคงยิงไม่ทันอะหรือว่าทันวะ อ้าวหายไปแล้ว เห็นนะแต่ไม่ดีกว่าฮะ นี่ดีกว่า โอนี้ครับ มานิ่มๆหาย อ้าวไม่โดนครับ ว่าจะบลายซะหน่อยถ้าตรงอาจจะโดนนะ มันออกซ้ายไปหน่อย อันนี้ดีกว่าอันนี้กว่า KV4 ครับ รอเป้าหุบแป๊บ อยู่ไม่ห่างจากเรานะครับน่าจะกระสุนน่าจะไปถึงไวก็ มีโอกาสโดนมากขึ้นนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโหแต่เป้ามันแบน ขนาดนี้เลยอะ ยิงยากครับยิงยาก โหยากมาก โหเป้าแบนฮะ อ่ะลอง โอ้โหดูข้ามหัวไปนู่นฮะ เป้าแบนคือพื้นมันเอียงนะครับมันก็เลยโดนมีโอกาสโดนยาก ขอโดนสักหนึ่งนัดอะ ขอสักดอกเถอะโอ้โหไปที่เดิมเลยฮะที่เดิมเลย เจ้า ไม่เอาละไม่สนใจละ อยากทำอะไรก็ทำไปแหม โดนยากขนาดนี้ เอาคันนี้ดีกว่า อวบๆครับ AT15 ครับรถอวบๆเด็กๆชอบคันนี้น่าจะโดนทั้งอืดทั้งใหญ่ครับ เฮ้ยหายไปไหนอ่ะนี่ไง นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆแบบนั้นแหละนั่นแหละครับ200โหเอ้ย200แต่ล้อพังนะเพื่อนจะยิงได้ไหม ไม่รู้เพราะเขาหายไปแล้วไม่รู้เพื่อนยิงต่อได้หรือเปล่า AT มันเลือดไม่ลดเลยอะตั้งแต่เรา จากกันไปอะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจัดให้ครับ นั่นแหละ260กว่าครับใจเย็นๆเรายังมีให้อีกเยอะทีมเรายิงมันไม่เข้าเลยครับ AT นี่ถึกมาก ไอ้ยาหายแล้วอะ Pershing ที่รักเอาไปอีกนัดไหมเพื่อน โดนแล้ว120โคตรคุ้มค่า ยิงไปเป็นพันนัด เพิ่งโดนนัดเดียวแล้วก็เบาด้วยอ่ะ คือจะบอกว่านัดกระสุนของคันนี้นัดละพันนะครับ damage ที่ทำอุ้ยมันชนกัน damage ที่ทำได้นัดละพันนะแต่ผมไม่เคยยิงเกิน 600-700 เลย แต่เดี๋ยวก่อน รอเขาพังครับเขาชนกันเอง หวานหมูฮะ นั่นแหละ200 ล้อพังอีกรอบครับนึกว่าจะตายอ่ะนัดเดียวรถถังเบาเองอ่ะ นิ่งๆไว้ เฮ้ยเสร็จเอ้า โดนเป๊ะเลย กลางๆคันเลยครับแต่ว่า โดนซากนะครับ ทีมเราเจ๋งว่ะ จัดไปครึ่งทีมนะครับทีมเราเพิ่งตาย2เอง นิ่งๆนะ แล้วจะดีเองนะจ๊ะที่รัก นิ่งๆไว้นะครับอายา เอามันขึ้นจอสิพลทหาร ไปแล้วไปรับครับไม่กลับมาเลย เฮ้ยในที่สุดมันก็ออกมาให้เรา ส่องแบบนี้ไง แบบนี้แหละที่หวังไว้ครับ350กว่า อุ้ยได้ damage support ด้วยครับล้อเขาพัง ตอนนี้ทำไปพันกว่า damage แล้วนะครับ ถือว่าเยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่น M12 มาเลยนะ แต่จริงๆผมก็ไม่ได้เล่น M12 มานานนะครับเพิ่งเล่น ซื้อมานานแล้วล่ะแต่ไม่ได้เล่นอ่ะซื้อมาเฉยๆ ให้พอว่ามี SPG อยู่ในโรงรถนะครับเดี๋ยวตรงนี้ Object จะวิ่งหนีดิ จะไปไหนอะ เล็งดัก ยิงไม่ได้ครับเนี่ยมันติด ต้องถอยต้องถอย เฮ้ย Object 704 ครับ อยากยิง tier 9มานานแล้ว ขอสักนัดเถอะ อยากลอง damage ครับอยู่ในน้ำด้วย อยากขึ้นมา ต้องลองแล้วล่ะโอ้โหยิงยากอีกแล้วครับจุดนี้แบนมาก เอา ลองดูฮะ อู้โดนครับ300ฮะ คุ้มฮะคุ้มเลยตานี้ ไม่ได้ฆ่าแต่ถือว่าทำ damage ได้เยอะนะ สำหรับM12 นะครับเฮ้ย SPG ไหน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  นี่ครับ GW Tiger ครับ จะโหลดเสร็จพอดี ขอหน่อยเถอะ ยังไม่มีใครยิงนะ ขอนะ พี่ขอนะ GW Tiger เป็นของผมซะ yes GG ฮ่าฮ่าผม จบแล้วครับจบแล้ว สบายใจฮะสบายใจฮะ จากผลงานตามเมื่อกี้นะครับทำให้ผมได้ความเชี่ยวชาญระดับ1มานะครับแล้วก็เหรียญ Confederate อีกเหรียญหนึ่งด้วยต้องบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยถือเป็นการเล่น SPG ที่ประสบความสำเร็จตาหนึ่งของผมเลยนะ เอาละครับผมสำหรับคลิปการเล่น M12 ในวันนี้นะครับก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ละกันนะเดี๋ยวมาติดตามกันได้ใน World of Tanks คลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้บารอนนี่ บายฮะ